แล้วคนที่คุณเรียกว่าพี่การเนี่ย เขาเป็นคนยังไงอะ
พี่การเขาเป็นคนสอนงานฉัน
เธอไม่ได้ดูคนก่อนๆเหรอ ว่าเขาทำงานกันยังไง อุตส่าห์นอนไปเพื่ออะไร ถ้าทำออกมาแล้วได้งานแค่นี้ อยากจะผ่านโปรไหม จะไปยอมเขาทำไม หัดใช้ข้อได้เปรียบต่อรองให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเป็นไหม
พี่การคะ อันนี้คือรายละเอียด
นี่ไม่สบายเหรอ
ค่ะ หมอบอกว่ามีไข้
การป่วยคือความไม่รับผิดชอบอย่างหนึ่ง ทำไมไม่ดูแลตัวเอง มาร้องไห้ที่นี่ทำไมอายคนอื่นเขาไหม ถ้าร้องไห้เสร็จแล้วอ่ะ ก็รีบไปทำงาน
สำหรับฉันนะ เขาคือจอมโหดตัวจริงเลย